สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมในเกมโรมานะฮะโอเคทุน600 บาทไป โบนัสเลยเหรอ ตาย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 มาไวแท้วะ มาดิ เปิดด้วยไม้กลาง มับแม่งเอวผิวจริงๆเว้ย เรียบร้อย โดนไหมโอ้โหเรียบร้อย สวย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  มึงจะผิวได้เท่าไหร่กันวะเจอหน่อยนี่ เจอกันหน่อยเจออ้าว เจอกันหน่อยแม่งเอวผิวชิบหาย โอเคโอเค มา โอ้โห โลอย่างเงี้ย เอามาดาบดับ ผิวเหรอมึงผิวเหรอ เอ๊ะ ขอยไม้ขอยไม้โอ้โลหมดเลยโอเค580โอ้โห ถือว่าเป็นการเปิดที่ดีไปต่อ ชึบ สวย โอ้โหไม่มีต่อไม่มีต่อ โล โอ้ยเฮ้ยไม่มาเลยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยเข้าสิงโตทีไม่มาเลยวะ เอาใจกันมาแล้วหนึ่ง ไปต่อไม่ได้แล้ว โอเคสวย เบ็ดไป4-5เนี่ยให้คุ้มให้มันคุ้มหน่อย ให้มันคุ้มหน่อยสวย ไงโอ้โหสี่สปิน ไม่ได้หวัง องุ่นวะ โอเคเจอกัน สวย อยากได้เต็มจอ สี่สปินยากมากเลย ปึ๊บ เกือบเต็มจอ เป็นไง160แม่งไม่มีต่อเลยเว้ย เข้ายากมาก free spin อยากเข้าสักครั้งว่ะไม่ได้เข้านานแล้วเนี่ย อุ๊ยเกือบสวย โลไหม ขวานนะนี่ขวาน งานขวานโอ้ free spin เข้ายากมาก เป็นไม้75เอาหน่อยเอาหน่อย โล่ไม้เต็ม จังหวะนี้ขวานออกมาแล้ว ได้ดังใจนึกสวย 1,200แจกันไหม โอ้ตายแจกันมาตายโอเค 1,500เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โลสวย แจกันมาไหม โอ้โหมาผิดช่องตาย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 
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
อย่าปั่นนานใจคอไม่ค่อยดี ไม้ละ50ไม้ละ50เป็นไง เกือบสวย โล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 มาหน่อย เออ สวย โอ้ free spin ไม่ได้เข้าแล้วนะ เอาละ
See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens,
ตาย กุดมาอย่างนี้ตาย อุ้ยองุ่น หวานเจี๊ยบ สุดยอดสุดยอดไปเลยอุ้ยสิงโตกับขวาน เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลย โลโอ้โหตายห่าแล้วมาอย่างนี้ มาอย่างนี้แต่กันไหม เอา free spin สักรอบไหม สวย สวยสุดๆดีไปไหม สวยหวานเจี๊ยบ หวานนี่ โอ้โห free spin 20ไปเลยว่ะแจกกันโอ้โหตายห่าแล้ว ลืมมองโอ้โห20 free spin สวยสวย เอ๊ะ เวอร์เกินเวอร์เกิน ไปดูกัน20 free spin อย่าปั่นฟรีอย่าโอ้โหเกือบสวยนะ สวยนะ free spin จริงวะ เอ้ยโอ้โห มาแล้วแต่กันหนึ่ง อ๋อตาย แกกันสวย นิ่ง ไม่มีแบบฟันแบบโบ๊ะบะเลยเหรอโอ้โหตายตายตายเอ้ยโอ้โหวายมาอย่างนี้ สวย แม่งไม่มีให้ไปต่อเลย ฟรีฟรีฟรี สวยถ้าวายอยู่ช่องบนหน่อยนะวายช่องท้ายนะเรียบร้อยไปแล้ว ตายตาย สวย หวานเจี๊ยบองุ่น เยลโล่มา สวย20 free spin ไม่ค่อยได้แล้วฮะ พอไปไหวฮะ แต่ก็ ขอสัก 2,000 ไหม 2,000 ไหม90 free spin ครับเกือบสวยพอได้ โอ้นิ่งกริบ ยังไงโอ้โหโลตายฮะยังไงโอ้โหสวย ดอกนี้500โลต่อ โอเค องุ่นองุ่นฟันแบบหวานหวาน โอ้โหแม่งไปต่อไม่ได้เลยเฉีย โอ้โหมงกุฎแม่งมาอย่างนี้ ไปไม่ถูกเลย อุ้ยโลไป องุ่นหน่อยไหม ตาย โอ้โหตาย โอ้ยโลเกือบสวย อยากเต็มจอ 2 free spin สุดท้ายไป โอเค ไปต่อยากไปต่อยาก ไปรอบสุดท้ายเป็นไงโอ้โหเรียบร้อย จบลงที่ 2,220